ไม้ Li-Ning N-Series ชอบไม้ไหนที่สุด N7 กับ N9
N7 กับ N9 ต้อง N9 สิครับ N9 สิครับ
N9 กับ N72
N9 กับ N72 ก็ยังเป็น N9
N9 กับ N92
N9 กับ N92 ก็เป็นไม้ที่ฟูไห่เฟงใช้ทั้งคู่นะ แต่ก็ยังเลือก N9 ครับ
N9 กับ N70
N9 กับ N70 N70 นี่จางหนานใช้ ก็ยังชอบ N9 มากกว่า
N9 กับ N80
N9 กับ N80 หรอ N80 ทูเฉินใช้ ขอเปลี่ยนใจบ้างกันเอาเป็น N80 แล้วกัน
N80 กับ N802
N80 กับ N802 ชอบ N80 มากกว่านะหัวเบาว่ะ
N80 กับ N99
N80 กับ N99 N80 นะครับ
N80 กับ N55
N80 กับ N55 N5 นี่เฉินหลงใช้ด้วย ขอเป็น N55 แล้วกัน
N55 กับ N552
N552 ครับ ตัวนี้นักกีฬาจีนใช้เยอะมาก
N552 กับ N50
N50 สิครับ N50 สิครับ มาแล้ว N50
N50 กับ N502
N50 ครับ
N50 กับ N503
ก็ยัง N50 อยู่ครับ
N50 กับ N90
โอ้ไม้หลินตันกับไม้ฟูไฮเฟงที่แบบนักกีฬาใช้กันเยอะ ทั้งคู่ก็จะชอบ N50 มากกว่านะครับ
N50 กับ N902
ก็ยัง N50 นะครับ
N50 กับ N903
N50 ครับ
N50 กับ N904
โอ้สองตัวนี้ชอบทั้งคู่เลยอะแต่ก็ยังมั่นใจให้ N50 นะครับ ก็ตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ในไม้ N Series ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องเป็น N50 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า 1 ก้านมันนุ่มนะครับ 2 หัวมันหนักแต่มันไม่หนักขนาดนั้นนะ ก็ตัวนี้เป็นที่หนึ่งในใจผมเสมอนะครับ